นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตจ้ะ ตื่นเช้ามาเราก็มาเก็บใบเนาะจ้ะ อันนี้เพื่อนๆ รู้บ่น้อใบหยัง เขาคือใบรางจืดจ้า อันใบรางจืด พี่น้องบ้านเฮาอีสานชาวเกษตร ปลูกไว้ พากันปลูกไว้โลดเด้อจ้ะ เป็นหยังนกจั่งว่าให้ปลูกไว้ มันมีประโยชน์เด้อ ประโยชน์ ณ ที่นี้หมายถึงว่ามันเป็นแก้พิษ แก้พิษได้ทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆ เด้อจ้ะ อีกอย่างหนึ่งลืมบ่ได้เลยพี่น้องค่ะ การปลูกของเฮาที่เห็นนี่พี่น้อง มันลืมบ่ได้เลยก็คือหนึ่ง การสร้างรายได้จ้า สิ่งที่นกเก็บอยู่ในชีวิตประจำวันนี่ที่เพื่อนๆ เห็นอยู่นี่ก็คือว่าเป็นการเก็บใบรางจืด อันนี้แบ่งจำหน่ายให้กับผู้ที่เพิ่นต้องการเด้อจ้า ที่สวนของนกนี่นกสิจำหน่ายขายเนาะ เป็น 100 ใบ 50 บาทจ้า เป็นชาวเกษตรของเฮานี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตันพี่น้อง ปลูกไว้เลย รางจืดนี่เพิ่นชอบในดินทุกประเภทเลยจ้า ปลูกได้หมด นำต้นไม้ นำรั้วก็ได้จ้ะ จั่งใดมันก็ซ่อยให้เฮาเป็นรายได้เสริมเนาะ ในการเฮ็ดเกษตรเนาะจ้ะ ส่วนอันเป็นเครือแล้วก็ด้านล่างเฮานี่ก็สิปลูกเทิงไม้ประดับ แล้วก็สิเป็นกระชายจ้ะ กระชายนี่เฮาก็สามารถปลูกได้ ปลูกครั้งเดียว เก็บขายได้ทั้งปีเนาะ ทุกอย่างในสวนที่เฮาปลูกอะพี่น้อง ทุกอย่างเฮาต้องสามารถแปรรูปแล้วก็จำหน่ายให้กับผู้ที่เพิ่นต้องการเนาะจ้ะ คนที่ต้องการก็คือว่าเพิ่นบ่ได้มีพื้นที่ที่สะดวกที่จะมาปลูกคือเฮาเนาะ เฮาก็แบ่งปันให้เพิ่น อันนี้ก็เป็นรายได้อีกรายหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อ คนหนึ่งมาซื้อเฮา 50 บาท ถ้าเกิดวันหนึ่งเขามาซื้อเฮา 50 คนหรือ 10 คนนี่ เฮาก็มีรายได้เพิ่มเด้อพี่น้อง อันนี้แค่สินค้าอันเดียว ส่วนอย่างอื่นเฮาก็นำมาแปรรูปได้ อย่างข่าเฮาก็ปลูกหน่อขายเนาะจ้ะ กระชายเฮาก็ขายต้นสดนำ หัวเฮาก็ขุดขายจ้ะ สิให้เรียกว่าเป็นใบไม้ทองคำก็ได้เด้อพี่น้อง ลองเบิ่งจ้ะ ส่วนวิธีแพ็คของนกนี่ นกสิแพ็คง่ายๆ นกสินับใบเด้อจ้ะ แพ็คหนึ่งสิมี 50 ถึง 60 เนาะจ้ะ เทิงขายเทิงแถมเพิ่นนำเนาะ และที่ลืมบ่ได้ก็คือว่าใบตองเด้อจ้ะ ใบตองนี่เฮาสิมาเอามาห่อ ห่ออิหยัง ห่อใบรางจืดเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ห่อเพื่อป้องกันความชื้นของใบนี่ออกไป เมื่อถึงมือลูกค้า ลูกค้าได้รับแล้ว ใบก็ยังสดชื่นคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็อาจสิเป็นแนวทางหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นทางเลือกของวิถีชาวเกษตรเฮาเนาะ ผู้บ่มีเงินเดือนคือเพิ่น เฮาก็เลือกเอา เฮาก็เลือกปลูกค่ะ ปลูกทุกชนิด ต้นไม้ยืนต้นเฮาก็ปลูก ต้นไม้หัวเฮาก็ปลูก ต้นไม้เครือก็ปลูก ล้มลุกก็ต้องปลูกจ้ะ อย่างน้อยเฮาก็ได้อยู่ได้กินนำเนาะ และส่วนที่เห็นเป็นใบรางจืดนี่จ้ะ ทางนกจะทำการจัดส่ง เวลาเฮาจัดส่งพี่น้อง เฮาต้องจัดส่งแบบด่วนเด้อ อย่างน้อยประมาณถึงมือลูกค้าประมาณ 3 ช้าสุดก็ 4 มื้อเด้อจ้ะ อันนี้ลูกค้าได้รับไป ลูกค้าก็ประทับใจ เพราะว่าเฮาห่อใบตองเนาะ ความชื้นนี่มันก็สิยังมีคือเก่า ต้นไม้ก็คงสภาพเก่า พอลูกค้าเพิ่นซื้อไป เพิ่นอาจสิไปปรุงยา ไปอบตากแห้งไว้กินเนาะจ้ะ เพิ่นเห็นเพิ่นประทับใจ เพิ่นก็กลับมาซื้อเฮาคือเก่า การเฮ็ดวิถีเกษตรกรของเฮานี่ อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าคุณภาพ ซื่อตรง แล้วก็ต่อลูกค้าเด้อจ้ะ เอาของที่มีคุณภาพไปให้เพิ่นตลอด ที่ภาพที่เห็นนี่นกสิปลูกเป็นรางจืดตามรั้ว แนวรั้วตามฮั้วเด้อจ้ะ ให้เพิ่นขึ้นไปก็สิมีหลายอย่างที่ปลูกเนาะ ก็สิมีรางจืด มีต้นอัญชันจ้ะ อัญชันนี่ก็ได้หลายอย่างพี่น้อง ประโยชน์ดอกของเขานี่ เฮาสามารถเก็บแล้วก็ตากแห้งอบส่งให้กับลูกค้าได้จ้า